来来来，嗯、mm。Hmm. โอเคเฮ้ยเฮ้ยด่าดีโอ้ลาลาลาดีบะเอ้ดีบะเอ้ดีบะดีบะเอ้เอ้ด่าแล้วก็ B T อย่างงี้โอเคด่าโอเคบีโอเคบีด่า 来来来，小狗、嗯、没，小狗没，嗯，我来了个。 ဒီနေရာလေး